เราจะตั้งฟอร์ระวัง โอ้ยระวัง เราจะเอาไปหมดสวนเลย ไปอยู่เขาใหญ่ วันนี้เราจะย้ายต้นเสม็ดแดงต้นนี้ที่ออฟฟิศเนี่ยให้เขาไปเติบโตกลางแดดที่เขาใหญ่เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้ได้ร่มมากเกินไปเขาก็ชูตัวเองสูงขึ้นไปขนาดนี้สิ่งที่เราจะทำคือต้องตัดฟอร์มเขาใหม่เพราะอยากให้เขาแตกเป็นพุ่มกลมเดี๋ยวลุยเลยตอนนี้เราค้ำเอาไว้ด้วยเหล็กบีมเลยนะสิ่งแรกที่จะต้องทำคือต้องตัดเหล็กก่อนตัดเหล็ก เสร็จเรียบร้อย ก็ต้องตัดกิ่งด้านบนเพื่อลดขนาดเขา เอ้ย จะได้ขนไปเขาใหญ่ได้สะดวกและที่สำคัญคือเป็นการแต่งฟอร์มเพราะผมชอบฟอร์มที่มันขึ้นมาแล้วก็มีการแตกเข้าเป็นทรงกลมถ้าเกิดว่าเราไปปลูกกลางแดดเนี่ยเขาก็จะแตกผลิออกมาเป็นทรงกลมแน่นขึ้น ตอนนี้ทรงเขาสูงเกินไปนิดหนึ่งเราล้อมไว้ประมาณเดือนกว่าๆนี่ไงรากเขาเริ่มแทงออกมาแล้วอันนี้มันเป็นสัญญาณว่าไอ้ไม้ที่เราล้อมไว้เนี่ยมันพร้อมที่จะไปปลูกต่อได้ถ้าเกิดว่าเราล้อมใหม่ๆเขาเรียกว่าล้อมสดเนี่ยโอกาสตายมันก็จะสูงเพราะฉะนั้นมันควรจะต้องทิ้งระยะเฮ้ยยกแล้ว
ทำไมรากมันเยอะอย่างนี้นะ
เฮ้ยระวัง เสียวเลยเสียวเลย ไปอยู่เขาใหญ่ เนี่ยเวลาไม้ล้อมอันนี้เห็นไหมครับคือผมล้อมเข้ามาลงเอาไว้แล้วก็อยู่กันมา4 ปีเติบโตแต่ว่าข้างล่างเนี่ยเขาไม่ได้งอกรากเพราะฉะนั้นเราถึงต้องการค้ำอยู่ตลอดเวลาจะบอกว่าหลายคนที่ห่วงไงว่าเอ๊ะอย่างนี้รากมันจะไปทำลายรั้วทำลายบ้านหรือเปล่ามันไม่ใช่ตอนนี้เป็นพุ่มกลมมาก พอยกออกมายิ่งเห็นว่าใหญ่นะจำฟอร์มเดิมไม่ได้เลยตอนนี้คือกุดมากแต่เดี๋ยวพอเขาไปแตกใหม่นะเขาจะเป็นพุ่มสวยคอยดูต้นไม้ส่วนใหญ่ใน Australian Cottage เนี่ยผมจะย้ายไปอยู่เขาใหญ่ครับมะกอกนี่ทุกต้นเลยแล้วอยากให้เขาไปเติบโตในอากาศหนาวๆบรรยากาศดีๆแล้วก็เห็นทิวเขาก็เลยรู้สึกว่าเรา move ออกไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรับภูมิทัศน์นี่ใหม่เราจะเอาไปหมดสวนเลย
ใบไม้ทุกใบกิ่งไม้ทุกกิ่ง ฉันว่ามันเป็นสิ่งสวยงาม รู้สึกดี ที่ได้เห็น
งอกสวยๆเป็นพุ่ม ไปอยู่อากาศดีๆนะครับนี่จะเป็นโอกาสเดียวที่เราจะได้คุยกับยอดไม้ตลอดเวลา เติบโตสวยงามเป็นพุ่มทรงสวย ให้ร่มเงานะครับโหอลังการมากแต่ว่าเดี๋ยวเราลงแล้วเรารอวิ่งดูหมุนฟอร์มกันอีกทีนะอลังการมากต้นนี้คือตอนนี้ รถต้องเอาหินไปถ่วงฝั่งนู้นไว้เพราะน้ำหนักของเขาเยอะตุ้มของเขาใหญ่แล้วก็ตัวลำต้นก็ใหญ่ด้วยหน้านี้สวยเราจะตั้งฟอร์ระวัง <laughs> ใจแป้วเลย โอ้ดูฟอร์มสิ บิดกลับไปหน่อย มาเยอะๆ ให้ดูอีกทีได้ไหมตรงนี้นะ เลี้ยวเข้าบ้านมาตรงนี้สวย ตรงนี้จะตุ้นๆนิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะเน้นฝั่งนู้นมองแล้วสวย สวยแล้วครับอ้าวตามนี้เลย โอเค ผมให้หน้าไม้หันมาเพื่อวิวจากบ้านหลักสวยครับ มันอาจจะ drop นิดหน่อยถ้ามองจากตัว cottage แต่ว่าพอแลกกันแล้วเนี่ยขับรถมาปุ๊บนี่ตัวนี้นี่จะเป็นจุดนำสายตาเลย มุมนี้จึงสวยที่สุดที่เลือก นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเกวิเลียหลิวออสเตรเลีย แปรงล้างขวด Flowering Gums แล้วก็ยังมีไม้ดอกอีกหลากหลายชนิดเลยครับ สวนนี้จะเป็นการจัดสวนในเฟสแรกของผมในสไตล์ Australian Garden ซึ่งจะมีการสะสมไม้ Australian Native ที่สามารถปลูกได้ในเมืองไทยให้หลากหลายที่สุด เท่าที่จะสามารถทำได้ครับ คือพอลงแปรงล้างขวดทางด้านนู้นเสร็จเรียบร้อยแล้วหลิวออสลงปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นเป็นสีเขียวอ่อนด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นสีเขียวแก่รับเอาไว้ วันนี้ได้เลิก Garden for You เอาดอกไม้มาส่ง
ใช่เลยค่ะ
ตุนต้นนี้ที่ตุนเอามาให้พี่เนี่ย มันก็คือเวอร์บิน่าที่วันนั้นเราไปดูที่สวนแหละแต่ต้นนี้พิเศษยังไง
ใช่ค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะก็คือทรงเขาจะ compact กว่า Verbena รุ่นก่อนๆต้นนี้สามารถสูงได้สักประมาณ60เซนแล้วก็เป็นพุ่มออกดอกดกที่สำคัญคือเมื่อดอกเขาหมดแล้วเนี่ยเราสามารถตัดแต่งกิ่งเขาได้เดี๋ยวเขาก็จะงอกมาใหม่ยิ่งตัดแต่งพุ่มยิ่งใหญ่ค่ะ
ก็คือทั้งปี
ใช่ค่ะอยู่ได้นานเลยค่ะ
แล้วออกดอกทั้งปีไหมฮะ
ออกดอกได้ทั้งปีค่ะ
เฮ้ย เนี่ยไอ้ที่เราไปวิ่งกันอยู่ในทุ่งถ่ายรูปกันอ่ะ อันนั้นเป็นพันธุ์สูง
ถูกต้องค่ะ
แต่อันนี้เนี่ยเป็นพันธุ์ที่เตี้ยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยนึกออกไหมพอวางไว้แบบนี้ปุ๊บเป๊ะเลย แล้วเขาก็สูงอาจจะกว่านี้อีกนิดหน่อย
ใช่เลยค่ะ
เลี่ยๆกับตรงนี้สวยมากครับ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นขั้นตอนที่จะวางหินก้อนใหญ่เพื่อที่จะได้เห็นภาพว่าเราจะเอาพวกไม้ที่มันไหลๆเรื่อยๆเนี่ยไปประกบข้างหินยังไงครับ ซ้อนกันประมาณนี้ วาง ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้แหละแถวนี้เลย โอเค การวางตำแหน่งของต้นไม้ดอกไม้นั้น ผมตั้งใจรอวันให้เขาแข่งกันเติบโตอย่างมีความเป็นธรรมชาติ สร้างสีสันให้กับสวนนี้นั่นเองครับ
อะไรอะไรที่คุณทำไม่ได้ ดุก ปรับ ให้